ข้าวมากินเอง มาส่องแล้ว <laughs>
Yeah.
What is it?
Chicken heart.
Chicken heart. What What are you cooking, right?
My wife.
Cooking with you you wife cooking?
Yeah.
อ๋ออีหนาดแฟนเมียอีหนาด cooking แย่งมันกินละ เดี๋ยวนะ เออ นี่เป็นหัวใจไก่ หัวใจไก่ chicken heart
Yeah.
โอเค อ่า หัวใจไก่จะชิม จะชิมให้ดู มันเป็นอาหารจากซีเรียนะครับ It's just boil It's just boiling. What she cooking with? Just boil like a taste like a soy sauce.
Soya sauce.
Mm. What she put? Just salt.
Salt.
Salt, yeah, only salt.
Yeah. Yeah.
เออ หัวใจ หัวใจไก่รวน รวนเกลือ เออ เป็นอาหารจากซีเรีย
Salt and onion.
Salt and onion เออ หัวหอมกับเกลือ โอ้ นี่เป็นอาหารจากประเทศซีเรีย เดี๋ยววันหลังจะให้อีนาทำ chicken biryani rice rice biryani tomorrow, okay? I give you money. <laughs> เราจะกินข้าวผัดบิยานีข้าวผัดแบบแขกจากซีเรียพรุ่งนี้เออนี่เป็นเป็นหัวใจไก่วันนี้ธรรมดามากเลยอีนาด Tomorrow I give you money and you do biryani.
Biryani.
Okay okay
Doing that biryani
Yeah,
after tomorrow.
after tomorrow, okay.
Yeah.
เออวันวันนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นอาหารจากซีเรียนะครับ โอเค <laughs> bye bye วันหมอ <laughs> ยังอืมยังอีหนากินข้าวโทษที <laughs> เป็นอาหารจากประเทศซีเรียครับ อืม คนซีเรียเขาก็กินหัวใจไก่เหมือนเรานะ <laughs> โอเค thank you อินัท <laughs> บอกจะให้ตังค์
No Facebook.
No no it's YouTube. It's not it's not capture you, it's only me. อืมไม่ <laughs> กลัวติดกลัวติดลง YouTube <laughs> กลัวติดลงกล้องบอกว่าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย อืม โอเค เดี๋ยววันหลังจะให้ตังค์ไปทำกับข้าวบิยานีข้าวผัดแบบแจกมา เดี๋ยวจะพาชิมดู โอเคนะครับ สวัสดีครับ <laughs> หืม
Oil, uh, olive, olive oil.
อ้อยอะ
Yeah.
Oil, oil,
Oil.
Olive, oil,
Olive oil is olive oil.
Oil,
อ๋อ
olive.
Oil.
No any oil.
Yeah.
Olive.
อืม I understand now. อืม จะพยายามพูดให้ฟัง เราจะเผยแพร่วัฒนธรรมจากประเทศซีเรียให้ชาวโลกรู้ Yeah. อ่าโอเค say again, it's oil.
Yeah.
the the yellow one is oil. สีเหลืองๆนี่คือน้ำมันมะกอก It's olive oil, olive oil.
Yes.
อ่าใช้ใช้ใช้ olive oil หัวใจไก่รวนรวนใส่น้ำมันมะกอกปรุงรสด้วยเกลืออ่าโอเค โอเค
Mhm.
<laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ